สวัสดีค่ะ ร้าน Schoolshop ค่ะ วันนี้เราจะมาเช็คสินค้านะคะ เป็นเสื้อโปโลค่ะ ของโรงเรียนมารีวิทยากบินทร์บุรีนะคะ ค่ะ เสื้อสีชมพูสวยเลยค่ะ รูปแบบจะเป็นแบบนี้นะคะ สกรีนข้างหลังค่ะ ชื่อโรงเรียน ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะตรวจเช็คนะคะ นับเพื่อจะส่งโรงเรียนค่ะ จะนับเป็นมัดนะคะ มัดละ10ตัวค่ะ ตอนนี้ทีมงานของเรากำลังตรวจเช็คสินค้านะคะ ว่าถูกต้องตามปกที่ลูกค้าสั่งหรือเปล่านะคะ ส่วนด้านหน้ากระเป๋าก็จะสกรีนโลโก้โรงเรียนเหมือนกันนะคะ มีรังดุม2กระดุมค่ะ เป็นคอปกโปโลนะคะ มัดละ10ตัวนะคะ ตอนนี้ทีมงานกำลังนับอยู่ค่ะ เพื่อความแม่นยำนะคะ ก่อนที่เราจะส่งให้ลูกค้าค่ะ ไซส์เสื้อก็จะเป็นไซส์มาตรฐานนะคะ ถ้าหากลูกค้าสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่แอดไลน์ Schoolshop หรือเบอร์โทร 091-5544-4536 ได้เลยนะคะ สามารถเลือกสีได้ เลือกไซส์ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กหรือว่าไซส์ใหญ่ทางเราก็ตัดเสื้อให้นะคะ ราคาเป็นกันเองค่ะ ตอนนี้กำลังตรวจเช็คนะคะ เพื่อความแม่นยำก่อนส่งให้ลูกค้าค่ะ